ดูสิว่าไอ้พวกนี้ มันจะเก่งแต่ปากช่องเก่งแต่ของอนุทินหรือไม่ มีรับลมคมในหรือไม่หรือว่าบริสุทธิ์ใจถ้าบริสุทธิ์ใจมึงต้องไปทั่วประเทศ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักยิ่งเมื่อกี้ก็ขัดข้องขอประทานอภัย พูดถึงเรื่องปากใต้ ล้วนๆในฐานะที่ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไปประชุมครม.สัญจรที่ภาคใต้ หลายคนก็เย้ยหยันว่าไปดูควาย แต่ไม่ได้มาพบประชาชน ประชาชนไปเรียกร้องต่างๆนานาไปตั้งป้าย กลัวป้ายหรือกลัวประชาชนไม่ทราบส่งไอ้อ้วน ไปรับเรื่องแทน ประชาชนก็เลยดูแคลนว่าไปดูควายได้แต่ไม่มาดูคนไม่สนใจคน ก็ว่ากันไป ก่อนจะเข้าเรื่องจะเล่า อดีตที่ผ่านมาให้กับพี่น้องประชาชนคนที่จำไม่ได้หน่อย สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ประชาธิปัตย์มันเป็นฝ่ายค้าน ตอนนั้นคณะรัฐมนตรี ที่จะไปภาคใต้นี่ ถูกต่อต้านหมดเลย ขึ้นป้ายใหญ่ไม่ต้อนรับรัฐบาลโจรไม่ต้อนรับครม.โจร ทางที่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ย มีความน่ารัก ไม่เคยตระบัดสัตย์ และไม่เคยมีข้อหาทุจริต อย่างเฉกเช่นนายกปัจจุบันนี้ อาจจะมีข้อหาหลังจากการยึดอำนาจแล้วแต่ก่อนการยึดอำนาจนายกยิ่งลักษณ์รู้สึกว่าจะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นคนสุภาพน่ารักนายกยิ่งลักษณ์นี่ ผมก็เคยแต่งเพลงให้ว่าจะไปยื่น ให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยแก้ปัญหาที่ดิน เพราะว่านายกยิ่งลักษณ์ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวกับที่ดินส่วนครม.หรือสสในขณะนั้นจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างไร ก็อยู่ที่เป็นเรื่องของบุคคลคนนั้น ใครไปปากใต้ในโดนขับไล่ มีป้ายต่อต้าน จนรัฐรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยไม่กล้าที่จะไปไหน เขาต่อต้านเขาเกลียดชังเขาคลั่งกันขนาดหนักเลยขนาดนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้หักหลังประชาชน ไม่ได้ปล้นตำแหน่งใครมา แต่ว่าวาทกรรมทำลาย วาทกรรมสร้างความเกลียดชังว่ายิ่งลักษณ์คือปีศาจลูก เป็น น้องของทักษิณ หลายคนไม่เคยเห็นหน้ายิ่งลักษณ์เกลียดชังข้างแค้น ขนาดเขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มีแต่กฎหมายสุดซอยเท่านั้น นายยิ่งนายกยิ่งลักษณ์ก็อ่อนหัดบางครั้งนี่ ก็เพิ่งจะมาเป็นนายกอ่ะ และ สัญญาณขัดข้องครับ นายกยิ่งลักษณ์ก็ถูกสอดไส้ ด้วยกฎหมายสุดซอย ก็ถอย อย่างสุภาพ ถอนออกจากสภาเขาก็ยังไล่ล่า เปรียบเทียบแค่นี้พอ ที่มาเล่าให้ฟังนี่นะครับ ก็เพราะว่า เห็นคนปากใต้หลายคนไปต้อนรับ นางตอแหล ไปถ่ายรูปกันต่างๆนานาแทนที่จะเกลียดชังข้างแค้น ไม่ หนึ่งเพราะไม่มีคนปลุกปั้น สองเพราะพี่น้องประชาชนคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่ หมายถึงอนาคตของประเทศไทยแต่เขาก็ไม่รังเกียจเดียดฉันว่าใครจะบัตรสัตว์อย่างไรใครจะปิ้นปล้นหลอนหลอกอย่างไร นี่เป็น นิสัยของปุถุชนเช่นกันเราอย่าว่ากันเลย แต่เห็นภาพเมื่อวานเนี่ยไม่มีใครขับไล่ ว่านางตอแหล รัฐบาลไม่ตรงปก ไม่มี เพราะคนที่เคยขับไล่ฝ่ายทักษิณเนี่ยมันไปเป็นรัฐบาลกันหมดแล้ว พูดแค่นี้ครับพอ สิ่งที่จะนำมาพูดในวันนี้นะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่สี่สิบสี่สสของพรรคก้าวไกลจะถูกพิฆาตควาดฟัน ทั้งที่มันไม่ได้โกงชาติ ไม่ได้หากินกับภาษีประชาชน ไม่ได้ซื้อเสียงมาเลยทุกคนเนี่ย แต่เขากำลังไล่ล่าถอนรากถอนโคน ถอนรากถอนโคนด้วยข้อหาผิดจริยธรรม อย่างร้ายแรง เกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อย่างไรก็ สัญญาณไม่ดีต้องขออภัยครับ เข้าเรื่องดีกว่า เมื่อเขามาไล่ล่าสสประชาชนยุบพรรคไปแล้วก็ไม่ยอม หาว่าซอกกลอนบ่อนทำลาย ผิดจริยธรรม เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมอยากจะยกคำพูด ของผู้สมัครนายกอบจสงขลาซึ่งเป็นอธิบดี พูดว่า ถ้าผมไม่บริสุทธิ์ พระเจ้าอยู่หัวคงไม่โปรดเกล้า ให้ผมเป็นอธิบดีหรอก พูดเป็นเวทีหาเสียงถ้าผมไม่บริสุทธิ์ พระเจ้าอยู่หัวคงไม่โปรดเกล้า ให้เป็นอธิบดีหรอก และก็ได้ชนะเลือกตั้งมาแต่มีปัญหาว่าคนไปร้อง ว่านำสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมืองหรือไม่ชัดๆเลย ฟังแบบภาษาชาวบ้านคือชัดๆแต่ภาษากฎหมายจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันอีกทีมันอยู่ที่ว่ามึงคือคนของใครกูจะใช้กฎหมายบังคับอย่างไร ให้มึงรอด หรือร่วง อยู่ที่กู ฟังคำพูดนี้นะครับ หลายอธิบดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิบดีกรมชลประทาน ผมได้ยินมา มีการซื้อขายตำแหน่งกันไม่ต่ำจากห้าร้อยล้าน เขาว่านะครับ อธิบดีจะเอาเงินมาจากไหนละห้าร้อยล้านมาซื้อตำแหน่ง ก็บรรดาผู้รับเหมาสิครับ นายทุนสิครับ อย่าลืมว่ากรมชลประทานมันรับประทานกันหวานคอแรง ใครๆก็อยากจะมาคุม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มาพูดอย่างนี้ จะมารับประกันความดี ว่าได้รับการโปรดเกล้ามา เป็นอธิบดีเนี่ยเป็นคนดีแน่นอน คงไม่ได้ครับ หลายคนได้รับการโปรดเกล้ามา แต่ก็ยังมีการทุจริตคิดมิชอบ มากมาย ไปค้นดูเถิดครับ รัฐมนตรีติดคุกก็มากมาย ทั้งที่ได้รับการโปรดเกล้า ข้าราชการทหารตำรวจก็มากมาย ยศที่ได้รับประทานพระราชทานมากระบี่ที่ได้รับพระราชทาน จากพระหัตถ์ในหลวง ก็ยังมาทำผิดอย่างมากมาย เพราะฉะนั้น ตามความเห็นของผมนั้นเนี่ย การที่นายกอบจเอาสิ่งนี้มาหาเสียง ผมคิดว่ามันร้ายแรง ร้ายแรงกว่าที่จะ ไล่ล่าความผิด ของอดีตสสก้าวไกล และถ้าพูดกันแล้ว ตอนนี้หัวหน้าพรรคประชาชน รู้สึกว่าได้รับการโปรดเกล้า เป็น ผู้นำฝ่ายค้าน เช่นกัน ผมจำไม่ค่อยได้แล้วครับเพราะว่าหัวหน้าพรรคก็ไม่ค่อย จะแสดงบทบาทสักเท่าไหร่ บางทีใช้ความเป็นสุภาพชนมากก็ไม่ได้นะครับเราอยู่ในดงโจรดงมหาโจร ต้องซัดหมัดกับโจรบ้างต้องแลกเปรี้ยงกันไปไปบ้างอย่างผมนี่ อารมณ์ดีได้แล้วผมผม ลาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาผมก็ซัดไปเหมือนกันใครมากวนนี่ ดังนั้นเรื่องนี้จะผิดถูกอย่างไร นายกอบจสงขลาจะได้รับการ รับรองจากกกต.หรือไม่ก็ต้องติดตามกันไป เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่อง ได้ยินเขาพูดเมื่อคืนสวอังคณา เป็นภรรยาของ ทนายสมชาย นีลภัยจิตซึ่งหายสาบสูญสมัยคสช.คุณอังคณาเป็นกรรมการสิทธิ์เป็นนักต่อสู้ ทรนงอยู่ข้างหน้า และได้รับเลือกมาเป็นสวในขณะนี้ด้วยผมมั่นใจว่าได้รับเลือกเพราะคะแนนบริสุทธิ์ไม่ใช่บล็อกโหวตกันมา สิ่งที่น่าชื่นชม สวอังคณาแต่งตั้ง ผู้ช่วยสวแค่หนึ่งคน ตามกฎหมายมีแปดคน ผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญประจำตัวผู้ชำนาญอะไรนี่ เงินเดือนสองหมื่นห้าหมื่นห้า หลาย หลายสตังค์สวอังคณาให้เหตุผลก็คือว่า ไม่ได้มีงานมากอะไร ไม่ต้องการไปเบียดเบียนเบียดบังภาษีประชาชน น่าเคารพนอบนอบไหมคนพวกนี้ แต่หลายคนเป็นสวเป็นสสเอาพ่อเอาแม่เอาญาติมาเป็นผู้ช่วย มันทำอะไรผู้ช่วยนี่สวเนี่ย ก็รู้อยู่แล้ว ไม่ได้ลงพื้นที่ไปคุกคีประชาชนอะไรหรอกมาประชาชนก็ไม่เลือก และเสือกไปมีผู้ช่วยเท่ากับสส ล่อเงินเดือนกันประชาชนเนี่ยล่อแกลบ นี่ตาพูดหยาบตั้งแต่เช้าเลยมันเจ็บหัวใจ อยากให้สวทั้งหลายเนี่ย ที่มาโดยชอบธรรมบ้างไม่ชอบธรรมบ้างนี่มีความสำนึกสำเนียก ภาษีประชาชนบ้างไม่ใช่พวกมึงผลาญกันชิบหาย กฎหมายให้สวแต่งตั้งผู้ช่วยได้แปดคนก็ตั้งกันเต็ม ถ้าตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยมันทำงานอยู่ในร่องในรอยอยู่ในแถวในสิ่งที่ถูกต้องนี่ก็ไม่ว่าหรอกช่วยกัน ระดมความคิดแก้ปัญหา สัญญาณขัดข้องไม่หยุดเลยไม่รู้เป็นยังไง วันนี้นี่มันร้อนแรงเกินไปหรือเปล่าไม่ทราบ เอาล่ะครับ ดังนั้นสวชุดนี้ที่เขาไปยื่น ดี เอส ไอ เป็นอั้งยี่ซ่องโจรฟอกเงินอะไรเนี่ย ที่มาที่ไปมันบล็อกโหวตมันไม่ถูกต้องอย่างไร เราก็ต้องติดตามดู ว่าผลสุดท้ายเนี่ยเป็นบ้องกัญชาหรือเปล่า ดูกันไป ว่ามันจะเอาจริงกันแค่ไหน หรือว่าเป็นการข่มขู่ให้สยบยอม มาอยู่อีกค่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็คงไม่รู้ลึกซึ้งอะไรมากหรอกครับเพราะเรามันทุกข์ยากมัวแต่ทำมาหากิน ดูข่าวก็ผ่านๆไปดูตลกเงงา ก็ค่อนข้างจะไม่มีสาระอะไรเพราะประชาชนคล่ำเครียด เรื่องลึกๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองก็ไม่ค่อยรู้หรอก ดังนั้นดูสิว่า ดี เอส ไอ จะดำเนินการอย่างไรกับสวสีเทาชุดนี้ ไอ้ที่ว่า เป็นสวจริงๆไม่น่าจะไม่ถึงสามสิบคน ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนี่ ดูว่าเขาจะไล่ล่า หาความผิดกันขนาดไหน อย่าคาดหวังอะไรมาก กับประเทศนี้ เอาสัญญาณไม่ค่อยดีไม่พูดมากวันนี้ก่อนจะจบ เห็นมีการไล่ล่าที่ดิน ของอนุทินชาญวีรกูลหาว่าไปครอบครองที่สปก.เอาสปก.ไปออกโฉนดอย่างไรก็ไม่ทราบจัดทัพกันใหญ่โต ผู้สื่อข่าวก็ไปกันเต็ม สร้างภาพใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ถ้ามึงล้างผลาญกันจริงๆกูไม่ว่า ถ้ามึงไล่ล่าล้างผลาญกันจริงๆไม่ว่า แต่เกรงว่าพวกมึงจะไป ใช้ตรงนี้ เป็นการต่อรองอำนาจทางการเมือง สร้างเรื่องให้มันขุ่นเคืองขึ้นมา เพื่อดิสเครดิตอะไรก็ตามแต่ ขอให้มันไล่ล่ากันจริงๆเถิด ไอ้สปก.ทองคำที่มันรุกล้ำที่อุทยานเป็นยังไงหมาตัวไหนยังไล่ล่าอยู่ไหม เห็นเงียบกริบสปก.ทองคำเกิดมาจากใครเกิดมาไอ้จากไอ้ลูกพี่คนที่ไปไล่ล่าอนุทินน่ะ ให้มันเอากันจริงๆจังๆหน่อยสิอย่าแสดงละครหลอนหลอกประชาชน ประเทศนี้มันก็ตามกระแสขึ้นบางครั้งบางคราวเห็นไหมเซฟทับลาน พอมันปลุกขึ้นมานี่ก็บ้าเซฟกันใหญ่ ทั้งที่ทับลานเนี่ย ที่ประชาชนไปอยู่ไม่ใช่ผืนป่า ไม่ใช่ป่าอย่างข้างหลังผมเนี่ย เป็นพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ยแต่มันคาบเกี่ยวอยู่ในเขตอุทยานนี่คาบเกี่ยวมานาน แต่พอเขาบ้าเซฟทับลานมันก็หาคิดว่าไปเฉือนป่าดงดิบมามาแจกประชาชน ประเทศนี้มันมักไปตามกระแส เขากระโดงก็เงียบ สนามกอล์ฟอันพายก็เงียบ มันต่อรองผลประโยชน์กันทั้งสิ้นแหละครับ มันกังฉินทั้งนั้นล่ะ วันนี้เป้าหมายหลักที่มาพูดเรื่องนี้ธนดล รัฐมนตรีเกษตรนฤมลนฤชื่ออะไรศาสตราจารย์นฤมล เห็นสองคนนี้เขาไปไล่ล่าว่าเป็นนโยบาย ของกระทรวงเกษตร ดังนั้นผมจะชี้ไปยังท่านรัฐมนตรีนฤมล ผมไม่เคยด่าหรอก ชี้ไปยังธนดล ชี้ไปยังลูกพี่ใหญ่ธรรมนัส เจ้าของไอ้กล้าทำอะ ถ้าไม่กล้าทำ ก็ให้มันรู้กันไปสิ ว่ามันกล้าเล่นเกมหรือไม่ ผมจะเรียนไปยังรัฐมนตรีเรียนไปยังธนดลที่ปรึกษารัฐมนตรี ที่จังหวัดกระบี่ ธรรมนัสก็เคยไปจังหวัดกระบี่กระบี่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ธรรมนัสก็เคยไปว่าจะไปจัดสปกทองคำอะไรพี่น้องประชาชนก็หลงไหลตั้งเต็นท์รองรับกันอย่างมากมาย แล้วก็หายเงียบไป ไม่รู้ว่าใครได้สปกทองคำไปบ้างแถวกระบี่แต่เขายังด่ากันจนถึงทุกวันนี้ เขตตำบลกระบี่น้อย มีบริษัทยักษ์ใหญ่มหาชน อำเภอเมืองนั่นแหละ เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เล่นแร่แปรธาตุเอาที่สปกเนี่ยไปออกโฉนด หลายพันไร่เรื่องอยู่ในศาลขณะนี้ มันเจ้ติดง่ายกว่าที่ดินอนุทิน อยากให้นฤมลจัดกองทัพพิเศษ ไปรื้อจังหวัดกระบี่ให้ราบพนาศูนย์ถ้าแน่จริง ถ้านายชูวงศ์มณีกุล เคยถูกยิงถล่มในที่ดินแปลงนั้น รอดตายมาอย่างหวุดหวิดแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังสลับซับซ้อนไม่มีใครถอนโฉนด นี่ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีจะยกหูไปยังผู้ว่ากระบี่ทันที เพราะมันมีอำนาจหน้าที่ ถ้านายชูวงศ์กำลังร่างหนังสือให้ผมอยู่ ร่างหนังสือเพื่อที่ผมจะไปยื่น ท้าทายที่กระทรวงเกษตรว่าเชิญไปปากใต้ไปที่กระบี่ก่อน เดือดร้อนอย่างมากมาย บริษัทมหาชน เอาที่ดินของสปกเนี่ยซึ่งเล่นแร่แปรธาตุมาจากประชาชนเนี่ยไปออกโฉนด ประชาชนเข้าไปไม่ได้ถูกจับติดคุก เรื่องนี้อยู่ในมือเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเลย และเคยมี หัวหน้าสปกกระบี่หรือเปล่าก็ไม่ทราบครั้งที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกบีมสี่สี่ หัวหน้าสปกกระบี่เคยเสนอ หรือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบ ว่าให้พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจมสี่สี่ยึดพื้นที่ทั้งหมด ที่มีปัญหา แต่ประยุทธ์ไม่กล้า จะกล้าได้ยังไง ที่ดินกระบี่ที่มีปัญหานี่มันเกี่ยวข้องกับหัวหน้านกหวีด เกี่ยวข้องกับพวกที่เป่านกหวีดแทบทั้งนั้น ชัดเจนเลย ผมก็ไปต่อสู้กระบี่มาอย่างยาวนาน ที่ดินขาดสัมปทาน หลายแสนไร่ ถ้านายชูวงศ์ไปร้อง เมื่อหมดสัมปทานนี่ให้จัดสรรประชาชน ขาดสัมปทานตั้งแต่ปีสี่ ปี สี่หก บอกให้จัดสรรประชาชนไม่มีใครจัดทนายทนายชูวงศ์ไปร้องศาลปกครองนครศรีธรรมราชใช้เวลาในการร้องสิบกว่าปี สิบกว่าปีกว่าจะมีคำสั่งว่าต้องจัดให้ประชาชน ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือหกเดือนตอนนี้เลื่อนมาเกือบปีแล้ว ยังไม่ได้จัด มีแต่คนขัดคำสั่งศาลทั้งนั้น แม้กระทั่งผู้ประธานปปชนี่ จะไปชี้ผิดคนอื่น แต่ตัวเองมีคดีติดอยู่ที่ศาล คดีอาญาทุจริต วีระสมความคิดไปร้องไว้แล้วมานั่งเป็นประธานปปช เห็นไหม ได้รับการโปรดเกล้ามาใช่ไหม เหมือนกับอธิบดีที่สงขลาที่ไปหาเสียงบนเวทีใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ท้าไว้วันนี้ ไม่กี่วันผมจะไปยื่นหนังสือและก็ไลฟ์สดที่ กระทรวงเกษตร ผมจะนำตรวจเองจังหวัดกระบี่นี่ ทนายชูวงศ์และคณะ ผู้ที่มีความเดือดร้อนรออยู่แล้ว ดูซิว่าไอ้พวกนี้ มันจะเก่งแต่ปากช่องเก่งแต่ของอนุทินหรือไม่ มีรับลมคมในหรือไม่หรือว่าบริสุทธิ์ใจถ้าบริสุทธิ์ใจมึงต้องไปทั่วประเทศ เอา ท้าไป สัญญาณก็ดีแล้วไม่มีเรื่องจะพูดแล้ว เอาท้าอีกเรื่อง รัฐมนตรีเกษตร เรื่องหมูเถื่อนบิดเบือนความจริงไปถึงไหน ได้ย้ายอธิบดี กรมปศุสัตว์แล้วหรือยัง ได้ย้ายอธิบดีกรมประมงแล้วหรือยัง ที่ให้หมูเถื่อนเล็ดลอดเข้ามาได้เนี่ย หรือว่าเก็บไว้ เก็บไว้ให้มันเก็บ แล้วก็ส่งมา ว่าเป็นทุน ในการหาเสียง หรือว่าเก็บอธิบดีไว้ให้มันเก็บมามากๆเพื่อจะได้เป็นทุนในการหาเสียงอย่างนั้นหรือ การเป็นชีวิต การเป็นรัฐมนตรี การที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีชีวิตหนึ่ง มันไม่ได้เป็นได้หลายรอบหลายครั้งมันไม่โชคดีอย่างหลายๆคน เพราะฉะนั้นใครก็ตามเมื่อมานั่งตรงตำแหน่งนี้ ควรใช้อำนาจหน้าที่ให้เข้มข้นชนแหลกแตกหักแม่มันไปเลย สร้างประวัติศาสตร์ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เดี๋ยวรอบต่อไปจะพูดถึงเรื่อง รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ปัดตกกฎหมาย บำนาญผู้สูงอายุ รัฐบาลประยุทธ์ก็ปัดตกกฎหมายนี้มาแล้ว อุ๊งอิ๊งก็ปัดตก ก็หมายความว่ามันหมกเม็ด เช่นเดียวกัน ไม่อยากให้ประชาชนมีกินมีใช้ แบบบูรณาการ อยากให้ประชาชนมีกินมีใช้แบบขาดขาดเกินเกิน มันจะได้เติมมา เติมมา เพื่อเป็นบุญคุณเพื่อซื้อใจเวลาจะตายใครเติมอะไรมาให้เป็นบุญคุณ เติมไอ้แอปเติมไอ้เงิน ดิจิตอลอะไรเข้าไป แต่เขามีกฎหมายว่าผู้สูงอายุสูงวัยเนี่ย เดือนหกร้อยบาทมันจะแดกอะไรพอ จะรับประทานอะไรพอ ว่ายเพิ่มเงินเดือนให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศ ปัดตก แทนที่จะหยิบยกขึ้นมาถกเถียงว่าเพิ่มอย่างไรเพิ่มเท่าไหร่ถึงจะพอดีชาติไม่เป็นหนี้มากมายไม่ ความแม่มันทิ้งเลย อย่างนี้หรือ ที่จะเอาไว้ทำพัน คิดเอาเองก็แล้วกันครับพี่น้อง อย่าไปปกป้องมันมากนัก คนที่มีความตั้งใจมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันมีทั้งแผ่นดิน และทำไมต้องไปปกป้องนางคนนี้อย่างสุดหัวใจพอผมแตะหน่อยมีคนมาด่าผม ผมก็เลยสวนไปเลยมึงกินน้ำล้างตีนเข้าไปเถิด นี่คือสิ่งที่ ไม่ประเสริฐเลยสำหรับผมปาก ปากมันจัดจ้านเกินไป ผมให้ความเคารพนบๆไม่ได้เลยครับ คนไปเป็นผู้นำสูงสุด ถ้าไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่รักษาสัจจะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรผมเคารพนบๆไม่ได้จริงๆจะเรียกท่านนายกจะเรียกท่านอธิบดีเรียกไม่ได้หรอก โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.